you oh. สอเรเดงครับปัจจุบันเป็นช่างภาพอิสระแล้วก็เป็นสมาชิกอบตหมู่สามกรุเซ่นะครับผมเนี่ยเป็นถือว่าเป็นคนกรุเซ่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าทั้งพ่อและก็แม่เนี่ยเป็นคนกรุเซ่ทั้งสองคนเลยครับ สำหรับเรื่องราวเรื่องราวที่เราโตขึ้นมาเนาะที่รอบพูดยงไงคือรอบรัวมัสิดกเซ่เนาะคือมันก็มีเรื่องราวเยอะแยะที่เราได้รับฟังมาเพราะว่าในรุ่นของผมเองเนี่ยมันก็มีหลายๆเรื่องราวที่ที่ถูกเล่าส่งต่อมาจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหลายแง่มุมทางด้านแบบมุมที่เป็นเรื่องเล่าปรัมปราแล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่อังอิง มาจากนักประวัติศาสตร์หรือมีหลักฐานเป็นตัวหนังสือขึ้นมาเกี่ยวกับมสัสยิดกุิกเซก็ถือว่า,าได้รับรู้หลายๆด้านเรื่องราวเกี่ยวกับพื้นที่กริเซแล้วก็ตัวมสัสยิดเองด้วยครับ ส่วนพื้นที่กรีเซเองเนี่ยถ้าถ้าคนที่สนใจเรื่องประวัติศาสตร์เอง,อย,งอย่างผมเนี่ยผมชอบเรื่องประวัติศาสตร์ในพื้นที่อยู่แล้วนะครับผมรู้สึกภูมิใจนะครับอย่างน้อยน้อเนี่ยครั้งหนึ่งคนกรีเซก็ก็เคยเป็นเมืองเมืองท่าสําคัญหรือเป็นเมืองของอปตัตตานีที่สําคัญมากครั้งหนึ่งในอดีตเราก็เลยรู้สึกว่า,ามันเป็นพื้นที่ท,ที่ที่สำคัญ แล้วก็เป็นที่ตั้งของหลายๆสิ่งด้านประวัติศาสตร์ที่สำคัญของมาลายูปัตตานีเราด้วยครับก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจที่เราได้ได้เกิดมาบานบนผืนแผ่นดินกรุเ,เซ นี้ครับพูดถึงเรื่องปัตตานีเกี่ยวกับเมืองท่าเนี่ยก็มีเรื่องเล่าหลายๆหลายๆเรื่องนะครับที่ที่เราได้สัมผัสจากาคนท่าคนแก่ที่เล่าถึงแม่น้ำกรุเซที่เชื่อมโยงไปยังแม่น้ำปาเรแล้วก็เชื่อมโยงไปยังแม่น้ำส่วนต่างๆที่ปัจจุบันเองก็ถูกฝังไป,ไป,ไ,ปไปหลายสายเหมือนกันเนาะเราก็ก,ก็ก็นึกภาพไม่ออกว่าในอดีตเนี่ย แม่น้ําที่คนเฒ่าคนแก่เล่าเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ว่าคนเฒ่าคนแก่เคยเล่านะว่าแม่น้ํากือเซที่เราเห็นว่ามันแคบณนปัจจุบันเนี่ยในอดีตเนี่ยมันมีเรือลําใหญ่เรียกชาวบ้านเรียกว่าฟาวเรดาฟาวเรดาอะไรสักอย่างเนี่ยคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าลักษณะของมันเป็นยังไงแต่เขาบอกว่ามันใหญ่มากซึ่งสามารถแล่นเข้าสู่แม่น้ำกรุเซได้ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันเรามองไม่ออกไงว่าแม่น้ําแคบขนาดนี้เรือลำใหญ่มันเข้าได้ขนาดไหน ยสรุปแล้วเนี่ยปัตตานีที่มีศูนย์กลางอยู่ในบริเวณกรือเซในปัจจุบันนี้เนี่ยเริ่มขึ้นในช่วงประมาณคริสตศตวรรษที่15เริ่มขึ้นมาจากการที่มีชุมชนชาวประมงเข้ามาอยู่อาศัยก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีราชวงศ์หรือว่าพวกกษัตริย์เนี่ยตามเข้ามานะปกครองครอบครองพื้นที่ตรงนี้นะซึ่งราชวงศ์แรกที่เข้ามามีอิทธิพลในพื้นที่แห่งนี้ก็คือราชวงศ์สีวังสา นำโดยมีปฐมกษัตริย์ก็คือพญยาอยินทิราจากหลักฐานทางด้านเอกสารเนี่ยก็คือเป็นพญยาอยินทิราหลังจากนั้นเนี่ยด้วยสาเหตุบางประการนะทาให้พระองค์เนี่ยเปลี่ยนไปนับถือศาสนาอิสลามแล้วก็เปลี่ยนพระนามเป็นสุลต่านอิสมาอลชานะหลังจากนั้นเนี่ยการสืบสันตติวงศ์เนี่ยมันก็ดําเนินไปจนกระทั่งจนกระทั่งประมาณคริสตศตวรรษที่16เราพบว่าการสืบ สืบราชสมบัติเนี่ยมันเกิดปัญหาตรงที่มันไม่มีผู้ชายที่จะมาสืบราชสมบัติได้ดังนั้นเนี่ยพวกขุนนางก็เลยเลือกเอาผู้หญิงขึ้นมาเป็นเ,เป็นกษัตริย์นะซึ่งเราก็คือ,เ,อ,อเรียกว่ารายานะก็มีทั้งหมด4พระองค์ด้วยกันก็คือรายาฮิยาวรายาวีรูรายาอูงูแล้วก็องค์สุดท้ายคือรายากุนิน รยากุนิงเนี่ยถือได้เป็นนอกจากจะเป็นกษัตริย์ผู้หญิงองค์สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชวงศ์สีวังสาด้วยเพราะหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็อพยพไปที่ปาหังแล้วก็สิ้นพระชนระหว่างทางแล้วก็พวกขุนนางเนี่ยก็เลยเลือกเอากษัตริย์จากราชวงศ์ราชวงศ์กาลันตันเข้ามาเข้ามาปกครองปัตตานีดังนั้นเนี่ย ก็ถือเป็นจุดสิ้นสุดของราชวงศ์สีวงษาแล้วก็เริ่มต้นเป็นราชวงศ์กัลันตันไปนทีนี้เนี่ยราชวงศ์กัลันตันเนี่ยก็ปกครองปัตตนีมาจนกระทั่งเออจนกระทั่งมีปัญหากับสยามเพราะตอนนั้นเนี่ยสยามกม็รบกับพมา่าแล้วก็แล้วก็แพนะแต่หลังจากนั้นเนี่ย สยามก็ฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาโดยการย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่กรุงเทพนะหลังจากที่สถานภาพทางการเมืองของของสยามเนี่ยมันเริ่มที่จะมั่นคงขึ้นนะเขาก็เลยพยายามทวงคืนอำนาจเก่าๆในสมัยยุทธยานะเขาก็เลยกลับมารบกับปัตตานีนะแต่คราวนี้ปัตตนีแพ้นะพอปัตตนีแพ้เนี่ยนะสยามก็เข้ามาครอบครองปัตตานีแล้วก็พยายามจะ่ช่วง ใช้ความพยายามไม่ได้ช่วงนั้นเนี่ยก็คือปัตตานีเนี่ยก็มีเกิดความวุ่นวายขึ้นนะ mm. เขาก็เลยทางทางสยามเนี่ยก็เลยแบ่งพื้นที่ตรงนี้เป็น7หัวเมืองเราเรียกเราเรียกช่วงระยะเวลานั้นว่าเออช่วง7็หัวเมืองนะก็คือการที่สยามเนี่ยพยายามที่จะแบ่งแยกแล้วก็ปกครองดังนั้นแต่ละหัวเมืองก็จะมีเจ้าเมืองปกครองอยู่ดังนั้นเจ้าเมืองทั้ง7เนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบเขาเรียกนะเขาไม่ได้ ร่วมแรงร่วมใจกันดังนั้นเนี่ยบางคนก็เห็นด้วยกับสยามบางคนก็เ,เห็นด้วยกับือกับคนในท้องที่หรือว่าอะไรเงี้ยนะดังนั้นมันก็เป็นลักษณะของการแบ่งแยกเพื่อปกครองนะหลังจากนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นมณฑลปัตตานีในสมัยประมาณรัชกาลที่ 6, นะหลังจากนั้นก็ถือว่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นจังหวัดปัตตานีแยกเป็นจังหวัดปัตตา,านียะลานราธิวาสถือเป็นจุดสิ้นสุดของประวัติศาสตร์กัน จริงๆแล้วเนี่ยเมืองท่าของปัตตานีเนี่ยนะเมื่อเรามีหลักฐานการการซื้อขายการค้าขายกันเนี่ยนะตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ประมาณคริสตศตวรรษที่12ด้วยซ้ําไปตั้งแต่ก่อนราชวงศ์ศรีวังสาเข้ามาด้วยนะแต่ว่ามันมาพีคส,ส,สุดๆเนี่ยคือช่วงประมาณคริสตศตวรรษที่15มันไม่ใช่พีคจากตัวของปัตตานีเองแต่มันมาจากบริบทของโลกช่วงระยะเวลานั้นที่ตะวันตกเนี่ยเข้ามา ในเอเชียตะวันออกเฉียงใตนะ้ทีนี้เนี่ยพอตะวันตกมันเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อที่จะหาสินค้าไปขายยังยุโรปเนี่ยนะลราก็เข้ามาเข้ามาหลายชาติมากนะดังนั้นเนี่ยปัตตนีในฐานาะของการเป็นเมืองท่านะมันก็เลยสามารถสามารถเซิร์ฟพวกกลุ่มพ่อค้าที่มาจากยุโรปได้นะดังนั้นเนี่ยถามว่ามัน มันมีความเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนเจริญรุ่งเรืองขนาดที่ว่าเอกสารโบราณของยุโรปหลายชาตินะไม่ว่าจะเป็นอังกฤษโปรตุเกสฮอลันดาก็พูดถึงปัตตานีพูดถึงการเข้ามาของปัตตานีนะนี่ทางด้านฝั่งตะวันตกทางด้านฝั่งตะวันออกเนี่ยก็อย่างเช่นริวกิวญี่ปุ่นเนี่ยพวกเนี้ยนะก็พูดถึงปัตตานีด้วยเช่นเดียวกันจีนก็พูดถึงปัตตานีด้วยเช่นเดียวกัน นะดังนั้นเนี่ยปัตตานีเนี่ยในฐานะของการเป็นเมืองท่าใช้คําว่าเมืองท่าธรรมดาไม่ได้ด้วยเอาจริงนะ uct. ปัตตานีจะใช้คําว่าเมืองท่านานาชาติแล้วจริงๆแล้วเนี่ยในความเห็นส่วนตัวเนี่ยปัตตานีมันไม่ได้เป็นแค่เมืองท่านานาชาติปัตตานีเนี่ยมันเป็นสถานีการค้าขนาดใหญ่มากเพราะว่าปัตตาน,มนมีมันไม่ใช่แค่เมืองท่าที่คนเข้ามาแล้วก็ซื้อของกลับไปนะแต่ว่าปัตตานีมีทุกอย่าง ที่คุณต้องการเพราะว่าปัตตานีเนี่ยในหลักฐานทางเอกสารเนี่ยปรากฏไว้ชัดมากเขาบอกเลยบอกว่าปัตตานีเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ผลิตของพวกนี้ขึ้นมาเองนะแต่ว่าผลิตแต่ว่าปัตตานีเนี่ยสามารถนำเข้าของพวกนี้มาเพื่อที่จะสามารถเซิร์ฟพ,พวกพ่อค้าต่างๆพวกนี้ได้ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าปัตตานีเนี่ยมีเครือข่ายทางการค้าทั้งในและก็นอกมาก ย,ยิ่งเป็นเรื่องแม่น้ำเรื่องท่าเพราะว่าเท่าที่เราศรึกษาเรื่องประวัติศาสตร์แล้วก็คําบอกเล่าของคนในอดีตเนี่ยปัตนตีเอ,เองเนี่ยมีความเจริญก็เพราะเมืองท่าเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าใน,ในจากที่คุณตาแลวคุณตาเป็นคนชอบเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยตอนที่เขาเด็กๆเ,เขาชอบไปดูเรือที่จอดอยู่ในอา่าวปัตนีเนี่ยหลายสิบลำเลยเป็นเรือสำเภา หลายสิบลำซึ่งเรานึกไม่ออกว่าเรือสำเภาลำใหญ่ๆเนาะมาจอดอยู่ในอ่าวปัตตานีเนี่ยณปัจจุบันที่เราเห็นเนี่ยหลายหลายสิบลำเนี่ยมันมันมีสภาพเป็นยังไงคือมองไม่ออกจริงๆแต่ว่าจากที่เขาเล่าเนี่ยรู้สึกถ้าเราจินตนาการเหมือนอย่างหนังที่เราเคยดูเนี่ยมันมันอลังการมากเลยนะเรือสำเภาลำใหญ่ๆที่มาจอดในอ่าวปัตตานีก็เลยก็เลยนึกถึงเรื่องประวัติศาสตร์ที่เล่าถึงว่าครั้งหนึ่งเนี่ย ปัตตานีเนี่ยถือว่าเป็นเมืองท่าสําคัญที่ส่งออกแล้วก็นําเข้าแลกเปลี่ยนสินค้าเนี่ยระหว่างเอเชียกันเองในแถบเอเชียปัจจุบันเนี่ยแล้วก,กับยุโรปเนี่ยนะอังกฤษฮอลันดาเลยแล้วก็โปรตุกเกสและพวกนี้ทีทท่นำสินค้ามาแลกเปลี่ยนกับที่นี่ครับถึงขั้นครั้งหนึ่งเคยมีเคยเคยพบตอนที่อ่านหนังสือนักประวัติศาสตร์เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยยังเคลมว่าท่าเรือของปัตตานีเนี่ย ถือว่าเป็นท่าเรือพี่น้องกับญี่ปุ่นเลยนะเนื่องจากว่ามีการขนส่งสินค้ามาบ่อย หลักฐานเชิงประจักษ์ที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะก็คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีการขุดค้นที่บริเวณอำเภอบานาแถวตันหยงลูโลเนี่ยนะครก็ถ้าคุณไปเดินแถวตันหยงลูโลตอนนี้เนี่ยปัจจุบันเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นนากุ้งซะส่วนใหญ่แล้วก็นากุ้งเนี่ยเขาจะต้องทําขอบของนากุ้งเนาะทีนี้เนี่ยขอบตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะขุดเอาดินตรงนั้นเนี่ยตลบขึ้นมา นะเราก็จะมองเห็นคุณไปเดินได้เลยมันก็จะมีพวกเศษภาชนะดินเผาเต็มไปหมดเลยนะการขุคดค้นที่บานาของพี่ที่เกิดขึ้นประมาณปี2017นะปีคศ2017เน่ยนะเ,ออเป็นการขุดค้นทางโบราณคดีเพื่อที่จะดูกิจกรรมทางการขา้าปรากฏว่าเราขุดหลุมขนาด3คูณ3เมตร2หลุมด้วยกันนะเราพบเศษภาชนะภาชนะดินเผาทั้งในแล้วก็นอกประเทศ ประมาณแสนกว่าชิ้นเศษภาชนะดินเผานะซึ่งแสดงตรงนี้มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนมากเลยว่าปัตตานีเนี่ยนะมันเป็นสถานที่ในการที่จะรองรับกลุ่มของพวกพ่อค้าต่างๆที่มาจากทั้งตะวันออกแล้วก็ตะวันตกนะอืมอหลักฐานทางโบราณคดีตรงนี้เนี่ยเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์อย่างแท้จริงที่แสดงให้เห็นว่าปัตตานีเนี่ยมันเป็นเมืองท่าการค้าที่เจริญรุ่งเรืองมากในยุค พอดีเป็นงานเป็นอาจารย์ทางด้านโบราณคดีเราก็เลยศึกษาสำรวจแล้วก็ขุดค้นงานาาที่ทำงานขุดค้นไปแล้วเนี่ยก็คือในเขตบริเวณเอำเภอบานาอย่างที่บอกบานาแล้วก็แถวตันหยงรูโลกนะแล้วก็พบหลักฐานประเภทเมื่อกี้อย่างที่บอกว่าเป็นพบหลักฐานประเภทเศษภานชนะดินเผานะซึ่งมันแสดงเห็นถึงกิจกรรมทางการค้าของปัตตานีเนี่ยจริงๆนะในประวัติศาสตร์เนี่ย ปัตตานีเนี่ยพีคในเรื่องการค้าแค่ช่วงประมาณ60 70ปีเท่านั้นเองนะนะแต่ว่าหลักฐานที่มันพบเจอเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าโอ้โหแบบช่วง 60- 70ปีก็เถอะแต่เป็นช่วงที่แบบว่าคนเข้ามาหลากหลายมากๆนะหลักฐานทางด้านเอกสารเนี่ยมันก็บอกเลยว่าโปรตุเกตเนี่ยเป็นชาติแรกที่เข้ามาแล้วขอตั้งโกดังสินค้าโรงสินค้าโรงสินค้าเพื่อที่เก็บสินค้าเพื่อที่จะไว้ค้าขายหลังจากนั้นฮอลันดาเข้ามาบ้างเนี่ยขอเข้ามาบ้าง นะช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยถึงแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ไม่นานก็เถอะจริงๆแล้วมันไม่ได้มาจากสาเหตุมาจากปัตตนีอย่างเดียวแต่มันมาจากบริบทของโลกช่วงระยะเวลานั้นด้วยว่ามันเกิดมันเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆขึ้นนะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งของปัตตนีเนี่ยมันเคยเจริญขึ้นจริงๆเจริญขึ้นมากด้วย ต้องบอกก่อนนะว่าการเรียนประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่ใช่เรียนเพื่อการท่องจำ<ม>เราเอาข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเอกสารต่างประเทศเอกสารที่ในประเทศหรือว่าแม้แต่หลักฐานประเภทอื่นๆนมาใช้เนี่ยนะเพื่อเราที่จะสามารถนำข้อมูลตรงนี้มาถกเถียงหาความจริงกันได้ เราเรียนประวัติศาสตร์เพื่อเราเรียนรู้อดีตที่ผ่านมาว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้ามันเป็นสิ่งผิดพลาดมันผิดพลาดจากอะไรมันมีปัจจัยอะไรที่ทําให้เหตุการณ์นั้นเนี่ยนะมันเป็นเหตุการณ์ที่คนในปัจจุบันอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ดีอาจเป็นสิ่งที่แย่หรือว่าพวกนี้ดังนั้นเนี่ยการเรียนประวัติศาสตร์มันจึงเป็นการเรียนเพื่อที่จะทบทวนสิ่งที่สิ่งที่บรรพบุรุษของเราเคยทําในอดีตมาแล้ว นะดังนั้นการเรียนประวัติศาสตร์มันไม่ใช่การท่องจำนะดังนั้นถ้าถามว่าเฮ้ยเราจะสามารถเอาประวัติศาสตร์ตัวนี้มาใช้ยังไงได้บ้างนะอย่างน้อยการเรียนประวัติศาสตร์คุณต้องสามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะและสามารถนำเอาสิ่งเหล่านั้นมาถกเถียงกันได้มันไม่มีประวัติศาสตร์ที่ไหนที่แบบจะถูกต้องเสมอมันอาจจะถูกต้องในช่วงระยะเวลาหนึง่ง แต่หลังจากนั้นเมื่อเราพบหลักฐานอะไรใหม่ๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นหลักฐานทางบราณคดีหรือหลักฐานาทางด้านเอกสารใหม่ๆขึ้นมาคุณสามารถล้มทฤษฎีเก่าได้หมดมดังนั้นเนี่ยการถึงได้บอกว่าการเรียนประวัติศาสตร์คุณต้องสามารถถ,ถกเถียงกันได้นะว่าจะเป็นชื่อบ้านนามเมืองชื่ออะไรก่อนๆหรือแม้แต่ทฤษฎีอะไรเก่าๆดังนั้นการเรียนประวัติศาสตร์คือการเรียนรู้อดีตเรียนรู้อดีตเพื่อเอามาทบทวนว่าสิ่งที่ ผ่านมาเนี่ยนะเป็นยังไงมีปัจจัยอะไรที่ทําให้เกิดเหตุการณ์นั้นแล้วมันส่งผลกระทบยังไงให้กับให้กับในปัจจุบันนี้บ้างตอนนี้เราอยู่กันที่มัสยิดกรเซนะครับเป็นมัสยิดถือว่าสำคัญมากๆสำหรับคนมาลายูปัตตานี ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับเนื่องจากมัสยิดมัสยิดกุเซ่เนี่ยเป็นมัสยิดในวังเนาะถ้าในอดีตเนี่ยเขาเรียกว่ามัสยิดในวังเพราะว่าตั้งอยู่ที่ในรั้วพระราชวังแล้วก็ชื่อมัสยิดกุเซ่อีกชื่อหนึ่งเนี่ยมีชื่อว่ามัสยิดปินตุกระบันเนื่องจากอ,อ,อยู่ใกล้ประตูซุ้มนะครับของวังในอดีตด้วยมัสยิดกุเซ่เนี่ยถือว่าเป็นมัสยิดหลังแรกเนาะ ที่ที่ถือว่าเป็นมสัสยิดที่สร้างด้วยปูนเนื่องจากในอดีตเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วอะมสัสยิดหรือว่าสุเหร่าที่เรารู้จักกันเนี่ยจะทําด้วยไม้เนื่องจากคนมาลายูในอดีตเนะาะสิ่งก่อสร้างทุกอย่างเป็นไม้มสัสยิดคือเซตตรงนี้เป็นมสัสยิดหลังแรกที่ที่เป็นปูนที่สร้างขึ้นมาแล้วก็จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เนื่องจากโดยความสําคัญเนาะแล้วก็ ถือว่าเป็นเป็นสถานศาส,สนาสถานเนี่ยหรือว่าอาคารที่หลงเหลืออยู่ไม่กี่อาคารตั้งแต่ยุคข,ของปัตตนีรุ่งเรืองในอดีตมันทำให้ณปัจจุบันเนี่ยก็มีคนมาเยี่ยมเยียนเยอะแยะนะครับถ้าหาว่าใครผ่านมาปัตตนีเนี่ยก็ต้องมาที่มัสยิดกุเซะนะครับหลาย อย่างปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนมาเลเซียซะส่วนใหญ่เนาะ mm hmm. เขาเขาถือว่าการได้มาเหยียบที่มัสยิดกุเซตหรือว่าได้มาละหมาดสักครั้งหนึ่งเนี่ย mm hmm. ก็ถือว่าเป็นความบรอกัส mm hmm. เนื่องจากเป็นมัสยิดโบราณเก่าแก่แล้วก็เป็นมัสยิดที่คู่กับวังของปัตตานีในอดีตด้วยถ้านณปัจจุบันเนี่ยก็ หลักๆแล้วก็กลายเป็นศาส,สนาสถานเนาะกลายเป็นที่ละหมาดของคนในพื้นที่เองแล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็นักท่องเที่ยวที่แวะเวียนกันกันมา,าโดยด้านจิตใจเนี่ยเชื่อว่าก็ยังเป็นจุดรวมจุดรวมของคนมาลายูปัตตานีณปัจจุบันด้วยเหมือนกันอย่างที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าเมื่อมีการเคลื่อนไหวเรือมีการ คิดอย่างใดอย่างหนึ่งที่ร่วมกันเนี่ยเกี่ยวกับความเป็นมาลายูหรือความเป็นปัตตานีเนี่ยก็จะนึกถึงมัชิดกุเศเป็นจุดแรกในการรวมตัวหรือว่าการจุดประกายหรือการแสดงจุดยืนอะไรบางอย่าง